สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์นะคะ ไว้พาลูกๆหลานๆไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ก็วันนี้นะคะมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะแอดมินจะมารีวิวรถคันนี้นะคะ เป็นเก๋ง Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะ ปี 2023 ลูกค้า สวยแล้วก็ใหม่มากๆเลย รถคันนี้นะคะเพิ่งลงจากเทรลเลอร์เมื่อกี้เลยนะคะ ลูกค้าสติกเกอร์ก็ยังเป็นของสติกเกอร์ลูกค้าคนเดิมอยู่นะคะ ก็ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาโฉมปี 2023 นะคะ ก็มาแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าเป็นสีโครเมียมอยู่ตรงกลาง ในส่วนของไฟตาคู่หน้าของเขานะคะ เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์บวกกับ daylight แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย ด้านข้างนะคะล้อแม็กก็เป็นแม็ก เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยางก็ยังใหม่ๆอยู่เลยลูกค้าคะในส่วนของยางนะคะรถคันไหนถ้าเป็นยางสึกล้อหรือว่าปีต่ำเกินไปนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลย ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวตามดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูของเขาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้1ช่องนะคะ นี่ มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ มีครีบฉลามอยู่ด้านบนด้วยนะคะ พร้อมกับสปอยเลอร์ เล็กๆนะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้ ด้านหลังกระจกด้านหลังนะคะ ก็ติดฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลย ที่ปัดน้ำฝนก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ หรือว่าถ้าที่ปัดน้ำฝนสึกล้อนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ไฟของเขานะคะ ก็ออกปกติครบทุกดวงเลย ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ ตัวหนังสือยาริสนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าด้านล่างก็มีไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยเลย นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดห้องเก็บของด้านหลังให้ดูนะคะ ว่ารถคันนี้มันสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากหรือเปล่านะคะ นี่ ก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ได้เลย ไฟเก๋งก็มีมาให้นะคะ ไฟด้านหลังอยู่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ว่ารถToyota Yaris 1.2 Sport ปี 2023 เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะ มาพร้อมกับเบาะหุ้มผ้าสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทาทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ที่ปรับเบาะเป็นแบบแมนนวลก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติเลยลูกค้ารถคันนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟแต่ง ตกแต่งมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีน้ำเงินลูกค้านี่สวยงามมากๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาก็มีพื้นที่กว้างมากๆเลย ก็สามารถวางของตกแต่งวางพระเครื่องได้ตามปกติเลยนะคะ ลูกค้าฝั่งขวาจะมีที่เก็บเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือรถเอกสารสำคัญนะคะ สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบหน้าจอทำเอาใหม่เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ได้เลยนะคะลูกค้า ทัชสกรีนก็สามารถ ทัชได้ตามปกติเลยนะคะ ไหลลื่นตามปกติลำโพงก็เสียงดังฟังชัด ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องแอร์ซ้ายขวามาให้นะคะ ระบบแอร์ของเขาเป็นแบบ manual นะคะ ก็จะมีที่ปรับทิศทางของแอร์ที่ปรับความแรงของพัดลม แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ แล้วก็จะมี สัญลักษณ์บอกด้วยนะคะว่า เบาะที่นั่งคันไหนไม่รัดเข็มขัดนะคะ ถ้าไม่รัดเข็มขัดเขาก็จะขึ้นสีบอกแบบนี้เลยลูกค้า มาดูตรงเกียร์นะคะ เกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือแบบธรรมดานะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างเบรกมือนะคะ จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่องนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นที่พักแขนนะคะ ก็จะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสีดำนะคะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ทางซ้ายแล้วก็ขวาของพวงมาลัย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มปิดเสียงนะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดบนหน้าจอ ฝั่งขวาจะเป็นปุ่มวางและก็รับสายคนโทรเข้านะคะ เบาะโดยสารด้านหลังนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะคะ เป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำนะคะ ในส่วนของเข็มขัดนะคะ ก็มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งเลย ตรงแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่ม ลดกระจกนะคะ แล้วก็มีลำโพงมาให้ แล้วก็จะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำมาให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมากๆเลย ตรงที่พักแขนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมี ที่ชาร์จแบตมาให้ทั้งหมด 2 ช่องเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเสียบได้เลยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องแย่งกันเสียบนะคะ นี่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ปี 2023 นะคะ เครื่อง 1.2 Sport นะคะ ราคาอยู่ที่ 478,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่า อยากสอบถามนะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมง หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากให้เรานำรถไปให้ลูกค้าชมที่บ้านนะคะ ทางร้านเราก็มีบริการนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ พร้อมเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ค่างวดรถคันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์ไว้ใช้งานนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะทักแชทเข้ามาสอบถามกันเยอะๆนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ